ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับโจเซฟนะฮะก็ก่อนที่เราจะไปดูสาระในวันนี้นะครับผมขอรบกวนคุณผู้ชมทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนแล้วก็ดูคลิปใหม่ๆนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในดราม่า Roblox อีกแล้วนะครับซึ่งหลายคนก็อาจจะชอบเรื่องนี้หลายคนก็อาจจะเกลียดเรื่องนี้นะครับก็จะมีสองฝั่งที่ชอบก็คือแต่งตัวแบบนี้กับเกลียดก็คือคิดว่าแบบนี้มันแปลกนะครับก็เรามาอยู่กันในเทรน Roblox เทรนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Fat Leg นะครับจริงๆมันต้องใช้คำว่า Thick Leg นะครับไม่ใช่ Fat Leg นะ Fat Leg มันจะดูออกเหยียดหน่อยนะครับซึ่งไอ้เทรนเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเกิดจากการที่ตัวละครผู้หญิงนะครับใน Roblox ที่เป็นตัวเล็กๆนะครับตัวละครผู้หญิงใน Roblox นะมาใส่ขาใหญ่ๆนะครับขามันขาเหลี่ยมครับแล้วมันดูไม่เข้ากันนะครับก็ต้องดูนิยามก่อนนะครับว่าทำไมถึงไม่เข้ากันนะครับก็มันจะมีรูปล้อเลียนหลายรูปเลยนะครับอย่างเช่นรูปนี้หรือว่าจะเป็นรูปนี้เองนะครับก็ส่วนใหญ่พวกเนี้ยจะพบได้ในอ่า อาร์ โอ Gangster นะครับหรือว่าจะเป็นพวก Copy and Paste นะครับบางทีก็จะเห็นได้นะครับคือเอาจริงๆแล้วภาพจำของพวกเนี่ยมันจะเป็นแนวขาวอ้วนใช่ไหมครับแต่ว่าในหลักความเป็นจริงแล้วนะครับถ้าจะพูดในหลักความเป็นจริงนะครับคือเขาทำอย่างนี้เพราะว่าตัวละครหุ่นดีนะครับอ่าคุณไม่เห็นภาพใช่ไหมเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับนี่ก็อารมณ์ประมาณจะคล้ายๆอ่านิกกี้มินาจนะครับหรือจะเป็นคาร์ดี้บีนะครับก็ถามว่าหุ่นแบบนี้จริงๆแล้วมันเรียกว่าอะไรนะครับจริงๆก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมขอเดาว่าเป็นหุ่นลูกแพรนะครับกับหุ่นนาฬิกาทรายนั่นเองนะครับแต่ว่าจะอวบขึ้นนิดหน่อยนะครับซึ่งถามว่าผมชอบไหมเอาจริงๆถ้าถ้าในชีวิตจริงนะผมชอบคนหุ่นแบบเนี้ยเออก็คือเขาเขาดูแบบเขาดูสวยครับอันนี้ไม่ได้ body shaming หรือว่าบอกว่าเออคนที่แบบคนที่หุ่นไม่ใช่แบบนี้ไม่สวยนะคือคือผมชอบหมดนี่แหละครับแต่ว่าแบบไหนอาจจะแบบถูกใจคุณหรือว่าชอบเป็นพิเศษนะครับคือทุกอย่างในโลกอ่ะมันมีดีของมันอยู่แล้วนะครับผมก็เทรนนี้นะครับเกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับคือพวกเนี้ยเขาพยายามแต่งให้เหมือนแบบในชีวิตจริงนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมลองคิดภาพแบบตัวละครที่อ่าเอวเล็กๆแล้วก็มีอ่าตรงขานะครับเขาเรียกว่าอะไรนะตรงเอวข้างล่างอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกว่าอะไรนะครับใหญ่ๆนะครับหลายคนก็อาจจะมองว่าแปลกมันไม่เข้ากับ Roblox นะครับหลายคนก็อาจจะโอเคนะครับเอาจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีคนมาขอให้ผมทำนะครับก็คิดว่าเออพี่ทำไมบางคนถึงแบบใส่ขาใหญ่เนี่ยมันดูแปลกๆพี่ก็บางรูปก็อาจจะดูปกตินะครับบางรูปก็อาจจะดูแปลกก็จริงนะครับมันขึ้นอยู่กับสไตล์การแต่งตัวนะว่าแต่งแบบไหนแล้วคุณโอเคนะครับคือคุณจะแต่งแบบไหนมันก็เรื่องของคุณนะครับตราบใดที่คุณไม่ทำอะไรที่มันไม่ดีนะครับเหมือน Slender ครับคือเขาทำไม่ดีเยอะจนแบบคนที่แต่ง Slender ปกติเขา แบบไม่โอเคครับ ไปที่ไหนคนที่แต่ง Slender ปกติที่ไม่ได้เกรียนใครก็โดนเหยียดไปด้วยนะครับ ก็เป็นว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมมาพูดอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อเป็นสาระนะครับ ก็ขอรบกวนผู้ชมทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ว่าคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับผม แล้วมีโอกาสนะครับ ผมจะมาเล่าเรื่องอื่นๆอีกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผู้ชม สวัสดีครับ